บทสาธยาย เรื่องอมัจฉริสูตร อริยทรัพย์ภายใน หนทางสมบูรณ์สู่สุคติภูมิ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค มาตุคามสังยุตในย่อหน้าที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาอมัจฉริสูตร และพระสูตรอื่นๆที่ทรงแสดงไว้โดยสังเขป ซึ่งเป็นการประมวลคุณธรรมฝ่ายกุศลทั้งหมด อันเป็นหนทางนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ในพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธรรมแก่ท่านพระอนุรุทธะต่อไปอีกหลายนัยยะ โดยทรงวางหลักการพื้นฐานไว้สามประการ คือการมีศรัทธา การมีหิริ และการมีโอตัปปะ จากนั้นจึงทรงแสดงคุณธรรมข้อที่สี่และข้อที่ห้า ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความดีงามในแต่ละแง่มุม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ธรรมห้าประการนั้นคือ เป็นผู้มีศรัทธา มีหิริ มีโอตัปปะ และเป็นผู้ไม่มีความตระหนี่ และมีปัญญา เป็นผู้ไม่ประพฤตินอกใจ และมีปัญญา เป็นผู้มีศีล และมีปัญญา เป็นผู้มีสุตะมาก และมีปัญญา เป็นผู้ปรารภความเพียร และมีปัญญา และเป็นผู้มีสติตั้งมั่น และมีปัญญา ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แล เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง คุณธรรมที่เกื้อกูลกันเป็นระบบ พระสูตรนี้ได้แสดงให้เห็นถึงภาพรวมของระบบคุณธรรมในพระพุทธศาสนา คุณธรรมแต่ละข้อนั้นไม่ได้อยู่โดยลำพัง แต่ทำงานเกื้อกูลและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ศรัทธา หิริ และโอตัปปะ คือรากฐานและเกราะป้องกัน ศรัทธาคือแรงผลักดันให้ทำความดี หิริ และโอตัปปะ คือเครื่องป้องกันไม่ให้ทำความชั่ว คุณธรรมข้อที่สี่คือภาคปฏิบัติที่แสดงออกมาเป็นรูปธรรมในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน ซึ่งแสดงออกด้วยความไม่ตระหนี่ การรักษาศีล ซึ่งแสดงออกด้วยการไม่นอกใจ และความเป็นผู้มีศีล หรือการเจริญภาวนา ซึ่งแสดงออกด้วยการมีสุตะมาก มีความเพียร และมีสติ คุณธรรมข้อที่ห้าคือปัญญา พระองค์ทรงย้ำคำว่า มีปัญญาไว้ในทุกหมวดธรรม นี่คือการชี้ให้เห็นว่าปัญญาคือองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เลย ความดีงามทั้งหลายหากขาดปัญญาเป็นเครื่องกำกับแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นความดีที่งมงาย หรือไม่สามารถนำไปสู่ความหลุดพ้นที่แท้จริงได้ในที่สุด สอง สรุปยอดแห่งคุณธรรมฝ่ายกุศล พระสูตรนี้ได้ประมวลคุณธรรมที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับอกุศลธรรมที่ได้แสดงไว้ในวรรคก่อนหน้าไว้อย่างครบถ้วน ความไม่ตระหนี่ คือยาแก้พิษแห่งความเห็นแก่ตัว ความไม่นอกใจและความเป็นผู้มีศีล คือยาแก้พิษแห่งการล่วงละเมิดศีล ความเป็นผู้มีสุตะมาก คือยาแก้พิษแห่งความมืดบอดจากการไม่ฟังธรรม ความเป็นผู้ปรารภความเพียร คือยาแก้พิษแห่งความเกียจคร้าน ความเป็นผู้มีสติตั้งมั่น คือยาแก้พิษแห่งความหลงลืมเผลอไผล การทำตนให้สมบูรณ์พร้อมด้วยคุณธรรมเหล่านี้จึงเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุด ที่จะป้องกันจิตใจของเราจากเชื้อโรค คือกิเลสทั้งปวง สาม ปัญญาคือประธานแห่งกุศลธรรมทั้งปวง การที่พระองค์ทรงวางปัญญาไว้เป็นองค์ประกอบสุดท้ายในทุกๆหมวดธรรม นั้นเป็นการตอกย้ำหลักการที่ว่า ปัญญาเป็นประธานของกุศลธรรมทั้งปวง การให้ทานที่ประกอบด้วยปัญญาย่อมมีพลานิสงส์สูงส่ง การรักษาศีลที่ประกอบด้วยปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้น ความเพียรที่ประกอบด้วยปัญญาย่อมเป็นสัมมาวายามะที่ถูกต้อง และสติที่ประกอบด้วยปัญญาย่อมกลายเป็นมหาสติที่นำไปสู่การรู้แจ้ง ดังนั้น เป้าหมายของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาจึงไม่ได้จบลงที่การเป็นคนดีมีศีลธรรมเท่านั้น แต่ต้องก้าวต่อไปจนถึงการเป็นผู้มีปัญญา สามารถรู้แจ้งแทงตลอดในสัจธรรม และหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงได้ในที่สุด ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร